การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะพื้นที่จังหวัดนครพนมภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่วิสาหากิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME หรือผู้ประกอบการ o oh, อท p ภาคอุตสาหากรรมเกษตรด้วยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหากรรมอัจฉริยะในาใยชัยนัทพลนิตยันที่ปรึกษาด้านเครื่องจักรและระบบควบคุมอัตโนมัติการศึกษาปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนางจิราพรแก้วหาวงผูจัดการบริษัทเฮมแอนด์เฮิร์ฟ2022ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรเช่นแป้งโมกันชาขนมและเครื่องสำอางจากกัญชาบริษัทเฮมแอนด์เฮิร์บ2022ประเทศไทยจำกัดจากการวินิจฉัยพบว่าในขั้นตอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแป้งโมอินซีเป็นไส้ขนมจากแป้งโมงโดยนำเนื้อขาวที่อยู่ใกล้กับบริเวณเปลือกซึ่งเป็นของส่วนเหลือทิ้งที่มีปริมาณสูงถึง150-200ถึงกิโลกรัมรอบการผลิต ถ้าหากไม่ทำการแปลรูปด้วยการกวนหรือกวนไม่ทันต้องทำการทิ้งทางผู้ประกอบการมีความต้องการนำมาแปรรูปเป็นไส้ขนมเพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็นเอกลักษณ์ของสถานประกอบการแต่เนื่องจากขาดเครื่องมือช่วยในการผลิตทำให้สามารถผลิตไส้ขนมจากแปงโมได้เพียงครั้งละ5กิโลกรัมต่อวันต่อ1กระทะซึ่งในขั้นตอนการกวนใช้เวลานานและพบปัญหาเรื่องความเมื่อยล้าของพนักงานต้องใช้พนักงานหลายคน โดยเฉลี่ยเวลาที่ใช้ต่อรอบในการกวนไส้ประมาณ12ชั่วโมงซึ่งปัจจุบันผลิตครั้งละสเตาถึงจะเพียงพอเพื่อให้ได้ไส้แต่งโมตามที่กำหนดดังนั้นจึงควรนำเทคโนโลยีการผลิตมาประยุกต์ใช้ด้วยเครื่องควนผสมพลังงานไฟฟ้าที่สามารถควบคุมความเร็วรอบในการกวนและสามารถควบคุมเวลาในการปวนได้สวัสดีครับ จะมาแนะนําเครื่องกวนนะครับเครื่องกวนก็จะประกอบไปด้วยมีมอเตอร์เลยนะครับแล้วก็มีกระทะสเตนเลสแล้วก็มีใบใบกวนนะครับส่วนแล้วก็จะมีเครื่องควบคุมอีกเครื่องหนึ่งนะครับจะก็จะประกอบไปด้วยมีตัวสวิต์เปิดปิดนะครับจะมีอยู่2ขั้นตอนก็คือมีแมนนวลแล้วก็มีออโต้นะครับแล้วก็จะมีตัวจับเวลาครับแล้วก็จะมีสัญญาณบ่งบอกการทํางานก็คือเมื่อเป็นสีเขียวเนี่ย จะเริ่มทํางานครับเมื่อเป็นสีแดงเนี่ยจะหยุดการทํางานครับซึ่งผมจะสาธิตก็คือจะจะจะับเวลาเนี่ย10วินาทีนะครับให้เครื่องทํางานเมื่อครบ10วินาทีเนี่ยเครื่องก็จะหยุดทํางานครับสาธิตให้ดูนนครับผมตั้งไว้ที่10วินา,นาทีนะครับ เมื่อเครื่องหยุดตัวควบคุมก็จะแจ้งสัญญาณเตือนนะครับว่า60นาทีแล้วประมาณนี้ครับโดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ1เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต2ลดเวลาในการอบแห้ง3ลดการใช้แรงงานคนทำให้พนักงานไปปฏิบัติงานในส่วนต่างๆได้เพิ่มขึ้น4คุณภาพของผลิตภัณฑ์มีการผสมให้เข้ากันได้อย่างดี